สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผม วันนี้ก็ นะครับผม มาทำข้อเหวี่ยงมีโอ ให้ลูกค้าก่อนครับผม ลูกค้ามาส่งไว้นะครับ วันครึ่งแล้วนะครับ ตัวนี้ก็กำลังจัดให้นะครับ จริงๆก็ข้อเหวี่ยงเราทำตัวละวันนะ วันหนึ่งก็ได้3 4 5 6 7 8 9 10 ตัวนะครับผม อันนี้ก็ ยืดเสร็จแล้วนะครับ ยืดใส่ห่วงนะครับผม ยืดครอบห่วง ถ่วงกัด ตามสูตรนะครับ สั่งได้ทุกสูตรครับรับทำหมดนะครับ โรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับผม ช่อง YouTube ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับนี่ครับ ตัวนี้ยืด5 มิลก้าน2 จังหวะนะครับนี่ สลัก นะครับผม ข้อเหวี่ยงนะครับ งานเนียนๆนะครับ ห่วงแข็งพิเศษนะครับเชื่อมด้วยลวดความร้อนเหนียวพิเศษ นะครับใช้งานไปห่วงแตกร้าวรับประกันทำให้ใหม่ฟรีไม่ต้องเสียเงินทุกกรณี นะครับผม เคลมฟรีแต่ว่าเวลาใช้ก้านหลวมๆแล้วต้องมาอัดที่เดิมนะ มาอัดที่นี่นะครับอย่าไปอัดที่อื่น <laughs> นะครับผมถ้าอัดที่อื่นมาไม่รับประกันนะครับผม นี่ครับ สลักนะครับ ความตึงนะครับผม ตึงมาก แต่ไม่ต้องกลัวแตกแน่นนะครับโดยที่ไม่ต้องเชื่อมข้างนะครับใส่ก้าน2 จังหวะตัวนี้เข้าไปนะครับ นี่ครับยืด5 มิลนะครับยามาฮ่ามิโอ นะครับผมกำลังทำขึ้นอีกหลายตัวเลยนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเรา ปาดนะครับ ร่องนี้ให้นะครับผมทำความสะอาดให้นะครับ ลูกค้าได้ไม่ต้องไป ปาดไปถูเองนะครับได้ไม่ต้องไปขัดเองอะนะครับผม เดี๋ยวเราขัดร่องฉีดน้ำมันให้นะครับผม ฝั่งนี้นะครับฝั่งเขาเรียกว่าฝั่งขวา หรือฝั่งล้อแม่เหล็กจานไฟนะครับน้ำมันเครื่องจะเข้าไปเลี้ยงก้านนะครับ แล้วก็ เลี้ยงลูกสูบด้วยนะครับเลี้ยงลูกแหวนด้วยทางช่องนี้นะครับผม ก็นะครับทำความสะอาดให้ด้วย คือง่ายข้อเหวี่ยงเราไปถึงนะครับ เป่าลมประกอบได้เลยนะครับผมเพราะว่าล้างมาให้เสร็จเลยนะครับ จะได้สะดวกและรวดเร็วนะครับง่ายนะครับต่อการประกอบของ FC ด้วยนะครับผม ตัวนี้ก็ 5 มิลก้าน2 จังหวะนะครับถ้าเกิดว่าเป็นสเต็ป ก้านเดิมนะครับเราก็จะใส่แผ่นปิดให้เหมือนเดิมนะมีแผ่นปิดกรองน้ำมันให้เหมือนเดิมนะครับแต่นี้สเต็ปซิ่งเลยนะครับ ทำสเต็ปซิ่งอ่ะ6 ชัก 5เลยทำเต็มเลยนะครับ ก้าน2 จังหวะนะครับผม สูตรก้านนะครับมีผ่านะครับเนี่ยไอ้น้ำมันเครื่องเข้าก็ใช้ได้แล้วครับนี่ครับ แล้วก็นะครับ ชุดนี้นะครับกำลังจะจัดส่งให้นะครับพรุ่งนี้เลยนะครับ ลูกค้าขอแบบ ครบเครื่องนะครับถ้าภาษาวัยรุ่นก็ ขอแบบเต็มเต็มกราฟหน่อยนะครับขอครบเครื่องหน่อยนะครับผมไม่มีบิดไม่มีบิออกนะครับผม ก็ ชงเต็มนะครับห้ามเล็มแม้แต่นิดเดียวนะครับผมนะครับอันนี้ก็ มีเสื้อข้อฝานะครับแคมเกียร์พอตสปริงวาล นะครับมีชามด้วยนะครับมีเฟืองท้ายนะครับมีเม็ดนะครับผมแล้วก็มีคาบู นะครับผมมีหลายอย่างเลยนะครับผมจัดเต็มเลยนะครับผมครบเครื่องนะครับผมกระพือแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังนะครับทำการกลึงให้นะครับผมล้างตรงนี้ออกไปนะครับผม ตอนนี้ก็นะครับ ติดหัวจับอยู่นะครับผม ต้องขยับมีดนิดนึง พอกลึงเสร็จก็นะครับ จะไปอัดกันนะครับผมอัดข้อเหวี่ยงนะครับ แล้วก็ตั้งศูนย์นะครับ วัดประเก็นเซตประเก็นให้เสร็จเลยนะครับ เช็คเซตให้เสร็จนะครับ ไปถึงล้างประกอบกันอย่างเดียวพอนะครับ ไม่ต้องไปวัดเองให้เสียเวลานะครับ จัดประเก็นเสื้อประเก็น เขาเรียกอะไรอ่ะ ประเก็นอลูมิเนียมให้ด้วยนะครับแล้วก็เสาเสื้อนะครับก็จัดให้นะครับแล้วก็ โซ่เราลิ้นก็จัดให้นะครับผมง่ายสุดๆแล้วนะครับไม่ต้องไปหาอะไรเลยนะครับทางเราจัดให้หมดเลยนะครับเอาให้ครบเลยนะครับ วางแข็งครับผมกึ่งไฟแลบเลยครับ ครับ แข็งเป๊กนะครับผม ยันในเลยครับผมทีนี้ จะได้ไม่ถอยครับไม่เลื่อน อันนี้เป็นเสียงเนื้อเหล็กห่วงข้อเหวี่ยงนะครับที่เรากำลังกึงอยู่ ห่วงเหล็กข้อเหวี่ยงมันจะแข็งมากครับ เพราะว่าผ่านความร้อนนะครับ ในการเชื่อมด้วยนะครับ จะแข็งเลยอ่ะ ใช้งานถึงทนทานไม่แตกนะครับ ใช้ยาวๆเลยนะครับ นี่ครับ แข็งครับ แข็งโป๊กเลย นะครับ นี่เราก็เก็บตรงช่วง ห่วงให้นะครับนี่ครับ ก็ต่อไปเราก็จะเอาไปอัดแล้วนะครับ ที่ต้องเก็บตรงนี้นะครับเพราะว่า น้ำมันเครื่องฉีดมานะครับตรงเบ้าแข้งนะครับ ฉีดมาเบ้าแข้งนะครับ มาเข้าในนี้ครับ แล้วก็เนี่ยครับ จะมาเข้าแถวนี้ครับก็เก็บให้นะครับผม ก้านจะได้ไม่พังง่ายครับผม